โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะว่าด้วยเรื่องการอัปเกรดนะครับ เจ้าตัว Next.js จาก 13 นะครับเป็น14 นะครับ ก็ ถ้าใครดูคลิปผมมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็พูดง่ายๆคือผมมีการอัปเกรด Next.js นะครับ มาเรื่อยๆเลยนะฮะ ตั้งแต่ยุค 12 มา 13 นะครับ 15 นะฮะ พูดง่ายมา 13 แล้วก็มา 13.5 เป็น approuter แล้วก็ขณะที่อัดคลิปอยู่เนี่ย ก็ทาง Next.js ก็ประกาศเวอร์ชันใหม่ 14 นะครับก็ผมก็จะทำการอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้กระทบนะครับกับโค้ดที่เป็นเวอร์ชัน 3.5 ถ้าเกิดคุณใช้ approuter ก็ยังโอเคอยู่ ก็จะมีข้อควรระวังอย่างนึงคือนะครับ ใน Next เวอร์ชัน14 เนี่ยมันจะบังคับนะครับว่าตัว Node.js ของเราเนี่ยจะต้องเป็นเวอร์ชัน 18.17 ขึ้นไปดังนั้นก่อนที่จะทำการเขาเรียกว่าติดตั้งเนี่ยนะครับต้องเช็คก่อนว่า Node ของเราเนี่ยนะครับได้ทำการอัปเกรดนะครับเป็นเวอร์ชัน 18.17 ขึ้นไปหรือยังนะครับ ขั้นตอนในการอัปเกรดนะครับจาก Next เวอร์ชัน 13.5 นะครับหรือ 13 14 เนี่ยก็ไม่ยากเลยครับ ก็คือเพียงแค่ก๊อป command เหล่านี้ถ้าเกิดคุณใช้ yarn ก็เนี่ยไปใส่นะครับ ทำการเช็คก่อนนะครับ ว่าตอนนี้คุณใช้ Next เวอร์ชันอะไรอยู่ ของผมเนี่ยก็จะเป็น Next เวอร์ชัน13 นะครับ .56 ผมทำการก๊อปนี้ไปใส่เพิ่มนะครับ โอเค ก็หลังนั้นเนี่ยนะครับมาทำการติดตั้งเจ้าตัว next ใหม่ก็จะเป็น next 14 แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการนะครับเขาเรียกว่าลอง run ดูนะครับว่าถ้าเป็น next 14 เนี่ยจะรันขึ้นไหมนะครับ ก็ได้คำสั่งที่ชื่อว่า yarn dev นะครับ ก็ลอง run ดูนะครับ ผมจะไม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูว่าโอเค มันรันได้ปกติหรือเปล่านะครับ รอมัน compile เนี่ยนะครับ ก็โอเค ขออนุญาตที่จะ นะครับ ทุกอย่างรันได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลอง logout ดูนะครับ พอดีรันโหมด dev มันจะช้านิดนะครับ จะลอง logout นิดนึงนะครับ แล้วก็ลองทำการล็อกอินใหม่นะครับ ก็ดูดีนะครับ ไม่มีปัญหา ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแค่เหมือนกับขึ้น warning นะครับ อย่างเช่นตัว image domain นะครับ ที่เราทำการ config ไว้ในตัว next นะครับ config เนี่ยนะครับเขาจะเหมือนจะแจ้งว่า <laughs> นะครับเขาจะเปลี่ยนวิธีการเป็นแบบใหม่นะครับ ก็คือใช้เจ้าตัวนี้แทนนะครับ config instead ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยก น่าจะเป็นคลิปหน้านะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกัน เราทำการ migrate ง่ายๆ แค่นี้เองครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ